เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อดินดีสวัสดี พระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์ถึงพระวิสัยทัศน์และพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาและการอนุรักษ์ทรัพยากรสมัย สมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญที่ หกสิบแปด มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก World Soil Day โดยได้บรรจุในปฏิทินการปฏิบัติงานของ ห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา จังหวัดชัยนาทโดยสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาท สำนักงานพัฒนา
มาร่วมวันนี้นะครับ ท่านนายอำเภอหนองมะโมง ก็ วันนี้เป็นการน้อมระลึกและเทิดพระเกียรติคุณนะครับ ในพระ มหากรุณาธิคุณของพระบาท และสะท้อนว่า ดินกับน้ำเป็นของที่สำคัญทำให้เกิดชีวิต ทีนี้แปลว่าไม่มีแล้วจุลินทรีย์ในดิน สิ่งมีชีวิตในดินในการย่อยสลายดินนะครับ วิถีดั้งเดิมที่พระองค์ท่าน สั่งและสอนเรามา แต่เราอาจจะไม่รู้จักนะครับ เป็นเพราะเราอาจเดี๋ยวเรารอดนะครับ เราต้องกลับมาแล้วไอ้ที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียง ขาดแคลนน้ำไม่พ้นจังหวัดครับเราขอความช่วยเหลือ ถ้าท่านไม่สามารถทำให้เกษตรกร เกษตรกรก็เช่นกัน เราจะสามารถจะส่งเสริมเขาสนับสนุนเขาไปตลอดชีวิตอายุขัยของเขา ในโอกาสนี้นะครับ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมคำกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์
ข้าพเจ้า
จะสืบสาน
จะสืบสาน
ศาสตร์พระราชา
ศาสตร์พระราชา
ตามแนวทาง
ตามแนวทาง
การพัฒนาพื้นที่
การพัฒนาพื้น
ยืน
อย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักษา
จะรักษา
ความอุดม
ครับท่านผู้ว่าก็ชื่นชมนะครับ นี่คือต้นแบบของการเป็นตัวอย่างที่ดี
ทำต่อและขยายผลด้วยนะครับ
ครับต้นแค่นี้ออกลูกแล้วนะครับ
ของจริงวะเนี่ย
ของจริงครับ
ไปตอนตอนที่มันติดลูกมาใช่ไหม ผมจบรัฐศาสตร์เอกพืชสวนนะครับ
บังคับนะครับแต่นี่เป็นโดรนรูปแบบใหม่บินวนท่านผู้ว่า นะครับ
นี่แปลว่าเทวดารับรู้นะเนี่ย
ครับ สร้างประโยชน์ให้ ปลูกพืชนะครับพืชก็ต่างงามอุดมสมบูรณ์ครับต้องพัฒนาเป็นนิทรรศการเรื่องของ เอ่อ ให้ความรู้นะครับในเรื่องดินด้วยแล้วก็
นี่ใครนี่
มี กิจกรรมการแจกหน่อกล้วยนะครับพันปากช่องนะครับ
อ๋อที่ อเมริกา
ปากช่องห้าสิบนะครับจากเรือนจำชั่วคราวบริเวณด้านจัดกิจกรรมด้านด้านนอกบริเวณพิธีนะครับ
ถ่ายให้เห็นนี่ด้วย
ด้านหลังสถานีพัฒนาที่ดินนะครับ
โอ้กล้วยน่ากินมากเลยอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมล็ดพันธุ์ผักบุ้ง
ไม่ที่ที่ไปเปิดตรงนั้นใช่ไหม คือในแปดแสน ตรงนั้นอาจจะมีแค่ ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ขุดได้หนเดียวเขาไปเผาหรอกเพราะว่ามันมี เขา กากถั่วเหลืองเราก็ไม่มีนะเราไม่ปลูกแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อนะไม่น่าเชื่อ หญ้า เดียวเนี่ยสามสิบบาทสามสิบห้าบาท
การปุ๋ยจิต ก็เนื่องจากว่าได้นำปุ๋ยจิตอาสาให้
ปุ๋ยผักตบอะค่ะที่เราทำอะค่ะ
ปุ๋ย ตบชวาไปใช้ภายในพื้นที่แปลงใหญ่ของอำเภอ
อันนี้เป็นมะลิ อันข้างบนนี้คืออะไรต้น
ไอ้นี่โปเล่ครับโปเล่
โอเล่ใช่ไหม
ก็จะกินใบล่างไปเรื่อย
โอ้ผมกินแล้วใบล่าง
แล้วเขาก็จะหนีไป แต่ว่าอีกเจ็ดวันเราเริ่มฉีดใหม่สร้างสถานการณ์ไฟไหม้ให้เขาใหม่ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะหนีไปใหม่ค่ะ ก็คือเป็นการไล่แมลงกันของเกษตรกรแล้วได้คำแนะนำใช่ค่ะ
ไอ้ที่เป็นเปลือกข้างในขาวๆใช่ไหม
แล้วก็เอาพอดสองของเราเนี่ยของพัฒนาที่เราได้เทคนิคการทำพวกนี้จากการได้ความรับความรู้จากทางเกษตรและพัฒนาที่ดิน
ย่อยมา อันนี้อันนี้ป้องกันพืชยังไง
อันนี้นะคะ ตั้งแต่อยากได้ใบอยากได้รากใช่ค่ะ
ฉีดเฉพาะส้มโอ
ฉีดได้ทุกพืชค่ะ ในผักสลัดก็ฉีดได้ค่ะ
มันมาชีวฮอร์โมน
ใช้
เขารายได้ดี เขารายได้ดี นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อเมื่อเช้าเห็นแบกกันมาเนี่ย
กระเป๋าตังค์
เอาไม่เป็นไรกันนะไม่ได้กระเป๋าว่ากันนายจะเอาเอา
ใช้สแกนได้ไหม ทั้งหมดเลย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเกินนะหัวหน้า ทีนี้มันมีแมลงอันนึงทำให้เกิดแผล อันนี้คุณกระดกคล้ายๆกัน ต้องอบแห้งไหมหรือกินอย่างนี้เลย นี่อะไร อ๋อที่ศัตรูพืช
อืมเดี๋ยวก่อน มันไม่ยอมขึ้นมา มันกลัว อืม
เอออย่างเงี้ยได้ประโยชน์ทำคือคิด
มาค่ะ ที่เขาช่วยลดในเรื่องของ เอ่อค่าใช้จ่ายลงครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็จะได้มีตัว สร้างคนรับจ้างแล้วก็
แล้วพอปรับปรับดินอย่างนี้แล้วรถไถเขา
ต้องเก็บเกี่ยวมันจะเป็นปกติเลยค่ะหมายถึงรถเกี่ยวสามารถเกี่ยว
ไม่แล้วรถพวกรถไถมันเข้าไปทำมันทำให้ดินมันเสียไหมมันมันกินเป็นแบบทั้งต้นเลยใช่ไหมรวมทั้งรากด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ
คือมันเป็นถั่วมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมตัวเม็ดมันอยู่ใต้ดินแต่ว่า
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เป็นถั่วอย่างที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นถั่ว
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มี อันนี้เป็นเครือใบ
เอ่อ อีกพันหนึ่งแต่ว่าเราก็จะเอาเมล็ดกับฝักเนี่ย ไว้สำหรับเพาะพันธุ์
คือถั่วลิสง
เยอะแล้ววันนั้นเราใช่เพราะไม่งั้น กว่าก็ก่อนก่อนปีใหม่ก็ต้องเป็นพันสามไปก่อนแล้วก็เปิดมาก็
แล้วก็ปีแกะปีแกะ ลูกผมสองต้องห้าตัว เขาแยกอาหารออก ตอปอตอปอ ไอเอเลเวลก็ก็อีกที่นึงออก ถึงบ้าแล้ว มึงไม่ออกที่เดียว